ในโลกที่ทุกอย่างหมุนไปเร็วมาก แล้วก็เชิดชูความฉลาด ความเก่งกาจเป็นที่หนึ่งเนี่ยนะครับ มันมีสุภาษิตไทยโบราณบทหนึ่งที่ฟังดูแล้วอาจจะขัดขัดกับยุคสมัยมากๆเลย นั่นก็คือ โง่ไม่เป็นเป็นใหญ่ยากครับ ฟังดูย้อนแย้งใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วคำพูดนี้เนี่ยไม่ได้บอกให้เราทิ้งสติปัญญานะครับ แต่กลับซ่อนยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งมากๆเอาไว้ข้างใน คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วการยอมรับว่าตัวเองไม่รู้ หรือบางครั้งการแสดงออกว่าเราโง่เนี่ย มันจะกลายเป็นกุญแจเป็นบันไดที่พาเราไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ยังไงกันแน่ วันนี้เราจะพาไปสำรวจเรื่องนี้กันครับ ตั้งแต่รากของปรัชญาโบราณ ไปจนถึงกลยุทธ์ในห้องประชุมของบริษัทยักษ์ใหญ่ในปัจจุบันเลย ที่มาที่ไปของวาทะอมตะนี้เนี่ยมาจากสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้นติโสนะครับ แต่หัวใจสำคัญที่ท่านต้องการจะสื่อจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ความเขลาหรือความไม่รู้นะครับ แต่ท่านกำลังพูดถึงยุทธศาสตร์ทางจิตวิญญาณและการบริหารที่มันแยบยลมากๆเลย เพื่อใช้จัดการกับอีโก้ของเราเอง บริหารคน แล้วก็ที่สำคัญคือเอาตัวรอดท่ามกลางความขัดแย้งให้ได้ ซึ่งการจะเข้าใจเรื่องนี้ได้เนี่ยเราต้องเริ่มจากการล้างความเข้าใจเดิมๆเกี่ยวกับคำว่าโง่กันก่อนเลยครับ เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจแก่นของมันจริง ๆ นะ สเต็ปแรกเลยก็คือ เราต้องโยนนิยามเดิมๆของคำว่าโง่ทิ้งไปก่อน แล้วมาดูกันครับว่าความหมายที่แท้จริงที่มันซ่อนอยู่ในรากของปรัชญาโบราณเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ความโง่ในสุภาษิตนี้เนี่ยนะครับจริง ๆ แล้วมันคือหลักธรรมในพุทธศาสนา ที่เรียกว่าสุตตมยปัญญาครับพูดง่ายๆก็คือปัญญาที่ไม่ได้เกิดจากการที่เรารู้อยู่แล้ว แต่เกิดจากการฟังครับ คือการเปิดใจให้กว้างๆเพื่อรับข้อมูลใหม่ ๆ เข้ามา โดยไม่เอาความรู้เดิมที่เรามีเนี่ยมาเป็นกำแพงปิดกั้นตัวเองไว้ นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของการเรียนรู้ที่แท้จริงเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเรามีผู้นำที่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว หรือเป็นพวก know it all ที่รู้ไปซะทุกอย่างเนี่ย เขาก็ไม่สามารถรับอะไรใหม่ ๆ ได้อีกเลยใช่ไหมครับ บรรยากาศในทีมก็จะแบบอึดอัด ลูกน้องไม่มีใครกล้าเสนอไอเดียใหม่ๆ เพราะกลัวว่าจะไปท้าทายหัวหน้า ซึ่งมันตรงกันข้ามกับผู้นำแบบถ้วยชาที่ว่างเปล่าตามหลักปรัชญาเซนเลยครับ คือเป็นผู้นำที่พร้อมจะเรียนรู้อยู่เสมอ ซึ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะทำลายกำแพงความกลัวลงไป แล้วข้อมูลจริง ๆ ที่อยู่หน้างานเนี่ยมันก็จะไหลจากข้างล่าง ขึ้นไปถึงผู้บริหารได้ง่ายขึ้น เรื่องนี้มีตัวอย่างที่ชัดมากๆเลยครับ อย่างเศรษฐีระโกเศษหรือพระยาอนุมานราชธนที่ท่านเป็นมหาปราชญ์แต่กลับติดปัญหานิยามคำว่าตูดกับก้นอยู่ตั้ง สาม วัน แต่สุดท้ายรู้ไหมครับว่าท่านได้คำตอบที่ลึกซึ้งที่สุดจากไหน จากการไปเดินฟังคนงานก่อสร้างเขาคุยกัน หรือแม้แต่ปรมาจารย์อย่างขงจือยังยอมค้อมตัวหลีกทางให้เด็กที่กำลังเล่นเกาะปราสาททรายเป็นกำแพงเมืองอยู่เลยครับ เพราะเด็กให้เหตุผลว่ามีแต่เกวียนที่ต้องหลีกกำแพง ไม่ใช่กำแพงหลีกเกวียน นี่แหละครับที่แสดงให้เห็นว่าปราชญ์ตัวจริงเนี่ยเขาเคารพในเหตุผล ไม่ได้ยึดถือว่าใครอาวุโสกว่าใคร เอาละครับ จากเรื่องของปรัชญาเพื่อการเรียนรู้เนี่ย คราวนี้เรามาดูกันว่า แนวคิดนี้มันถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ในสนามรบที่ดุเดือดอย่างสามก๊กได้ยังไง ทีนี้การแกล้งโง่มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเปิดใจรับฟังแล้วนะครับ แต่มันคือเรื่องความเป็นความตาย คือการเอาชีวิตรอดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันกลายเป็นดาบในฝักที่คมกริบได้ยังไง ฉากนี้ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในฉากที่บีบคั้นหัวใจที่สุดในวรรณกรรมสามก๊กเลยนะครับ ตอนที่โจโฉซึ่งเป็นผู้มีอำนาจล้นฟ้าแล้วก็ขี้ระแวงสุดๆเนี่ยหันมาพูดประโยคนี้กับเล่าปี่ มันเหมือนการส่งสัญญาณเลยครับว่า เรารู้นะว่าเจ้าคิดอะไรอยู่ ซึ่งสำหรับเล่าปี่ในสถานการณ์นั้นเนี่ย มันหมายถึงภัยที่มาถึงตัว อาจถึงตายได้เลย และนี่แหละครับ คือจุดที่เล่าปี่ต้องเล่นละครฉากใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ พอได้ยินเสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาปุ๊บ เล่าปี่แกล้งทำเป็นตกใจสุดขีดจนทำตะเกียบในมือร่วงลงพื้น การแสดงครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การกลบเกลื่อนความตกใจที่โดนโจโฉอ่านใจออกนะครับ แต่เป็นการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้ตัวเอง ให้โจโฉเชื่อว่าเขาเป็นแค่คนขี้ขลาดตาขาว ไม่ได้มีพิษสงอะไร ซึ่งมันก็ได้ผลครับ โจโฉตายใจ แล้วก็มองข้ามเล่าปี่ไปเลย เป็นการซื้อเวลาที่ล้ำค่ามากๆ เพื่อให้เล่าปี่ได้หนีไปตั้งตัวในที่ แต่ถ้าคิดว่าบทบาทของเล่าปี่นี่แนบเนียนแล้วนะ ยังมีคนครับที่ต้องบอกว่าเหนือชั้นไปอีกเบอร์เลย นั่นก็คือสุมาอี้ สุดยอดนักกลยุทธ์อีกคนแห่งยุคสามก๊กเหมือนกัน เรื่องของสุมาอี้คือ เขาถูกคู่แข่งทางการเมืองอย่างโจซองเนี่ยริบอำนาจไปจนแทบไม่เหลืออะไรเลย แต่แทนที่จะลุกขึ้นสู้ตรงๆนะครับ เขากลับเลือกที่จะแกล้งป่วย ป่วยแบบโอ้โห หนักมากทำเป็นคนแก่หลงหลงลืมลืมๆกินข้าวก็หกเลอะเทอะ เพื่อให้โจซองเชื่อสนิทใจว่าเขาเนี่ยหมดสภาพแล้ว เป็นแค่ไม้ใกล้ฝั่ง แล้วพอโจซองตายใจ ลดการป้องกันลงจนหมด นั่นแหละครับ คือโอกาสทอง สุมาอี้ก็ลุกขึ้นมา หายป่วยแบบปาฏิหาริย์แล้วก็เข้ายึดอำนาจได้แบบพลิกเกมเลย บทเรียนเรื่องนี้ก็คือศัตรูที่น่ากลัวที่สุด ก็คือศัตรูที่ดูเหมือนไม่มีทางสู้นี่แหละครับ โอเค ฟังเรื่องสามก๊กมาแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหมครับ แต่คำถามคือแล้วไอ้ยุทธวิธีของขุนศึกโบราณพวกนี้เนี่ย มันจะเอามาใช้ในโลกธุรกิจยุคใหม่ ในห้องประชุมของบริษัทระดับโลกได้ยังไง เดี๋ยวจะได้เห็นเลยครับว่าพลังของมันเนี่ยมันเหนือกาลเวลาขนาดไหน ตัวอย่างที่ชัดที่สุดในยุคเราเลยก็คือ Microsoft ครับ คือก่อนยุคของสัตยานาเดล่าเนี่ย วัฒนธรรมองค์กรของ Microsoft เป็นแบบ know it all เต็มๆเลย คือทุกคนต้องเก่ง ทุกคนต้องรู้ดีที่สุด แข่งกันเองภายใน จนสุดท้ายคือพลาดนวัตกรรมสำคัญสำคัญอย่างสมาร์ทโฟนไปเลย แต่พอนาเดล่าเข้ามาเขาเปลี่ยนทั้งหมดเลยครับ จาก know it all มาเป็น learn it all หรือวัฒนธรรมที่ทุกคนพร้อมจะเรียนรู้ ยอมรับว่าเราไม่ได้รู้ทุกเรื่อง ความผิดพลาดคือบทเรียน ซึ่งมันคือแก่นเดียวกับโง่ไม่เป็นเป็นใหญ่ยากไปเป๊ะเลยครับ ทีนี้กลับมาดูที่บ้านเราบ้างครับ อีกหนึ่งตัวอย่างที่ชัดมากๆก็คือท่านเจ้าสัวธนินท์เจรวนนท์แห่งเครือ ซี พี ท่านมีคติประจำใจเลยว่า ผู้นำดิ่ง ผู้น้อยดัน คนเสมอกันสนับสนุน ก็คือผู้นำต้องยอมลงไปข้างล่างเพื่อรับฟัง เพื่อให้คนข้างล่างเนี่ยช่วยกันดันองค์กรให้มันสูงขึ้นไปได้ แล้วท่านก็แสดงให้เห็นจริง ๆ นะครับว่าท่านใช้หลักการนี้ยังไง อย่างเรื่องการยอมรับว่าตัวเองไม่ได้รู้ทุกเรื่อง แล้วก็ปล่อยให้มืออาชีพจริง ๆ เขาได้ทำงานเต็มที่ หรือที่ฮือฮามากๆก็คือการที่ท่านออกมาเล่าเองเลยว่า เคยขาดทุนจากบิตคอยน์ไปเป็นร้อยล้าน เพราะอะไร เพราะท่านบอกว่าผมไม่เข้าใจมันดีพอ คือยอมรับความไม่รู้ของตัวเองแบบตรงๆเลย หรือแม้แต่การตัดสินใจที่มันเจ็บปวดมากๆ อย่างการขายเทสโก้โลตัสออกไป ภายนอกอาจจะดูเหมือนแพ้ แต่จริง ๆ แล้วมันคือการยอมโง่ เพื่อรักษาภาพใหญ่ของบริษัทเอาไว้ พอเห็นตัวอย่างแล้วน่าจะเริ่มเห็นภาพกันแล้วนะครับว่า พลังของยุทธศาสตร์นี้มันขนาดไหน คำถามต่อมาที่สำคัญมากๆก็คือ แล้วเราจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้ยังไง แล้วมันมีอะไรที่ต้องระวังบ้าง อันเนี้ยเป็นเหมือนคู่มือเบื้องต้นเลยนะครับ ที่เราสามารถเอาไปปรับใช้กันได้จริง ๆ ในที่ทำงาน ลองนึกดูนะครับ เวลาเราเริ่มงานใหม่ แทนที่จะรีบโชว์พาวเต็มที่ ลองทำตัวเป็นคนไม่รู้เยอะๆก่อน ค่อยๆ เรียนรู้วัฒนธรรมองค์กรไป มันจะลดแรงเสียดทานได้เยอะเลย หรือเวลาประชุมระดมสมองเนี่ย การถามคำถามที่ดูเหมือนจะโง่ๆ หรือเป็นคำถามพื้นฐานมากๆ บางทีมันกลับไปสะกิดให้เห็นจุดอ่อนของแผนที่เรามองข้ามไปก็ได้นะครับ ดีกว่าไปวิจารณ์เขาตรงๆอีก แต่ตรงนี้ต้องขีดเส้นใต้ตัวโตๆไว้เลยนะครับว่า มันมีเส้นบางๆ คั่นอยู่ ระหว่างความไม่รู้เชิงกลยุทธ์ที่เราทำเพื่อเป้าหมายที่ดี เพื่อสอนงานคนอื่น กับอีกอย่างที่สมัยนี้เขาเรียกกันว่า weaponized incompetence ครับ ไอ้ประเภทหลังนี่คือการแกล้งโง่เพื่อเอาเปรียบ เช่น แกล้งบอกว่าใช้เครื่องถ่ายเอกสารไม่เป็น เพื่อให้อีกคนต้องมาทำให้ อันนี้ไม่ใช่กลยุทธ์นะครับ อันนี้คือการผลักภาระ ซึ่งสุดท้ายมันจะทำลายความสัมพันธ์และสร้างศัตรูครับ แล้วก็มีอีก สอง กับดักที่ต้องระวังครับ อย่างแรกคือการถ่อมตัวมากไปจนกลายเป็น imposter syndrome คือรู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่เก่งจริงนี่หว่า แล้วก็ไม่กล้าตัดสินใจอะไรเลย อันนี้ก็อันตราย กับอย่างที่ สอง คือการ humble bragging หรือการแกล้งถ่อมตัวแบบอวดๆเพื่อให้คนมาชม อันนี้คนดูออกนะครับ แล้วมันจะทำให้เราดูไม่จริงใจไปเลย เหมือนที่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ท่านเคยเตือนไว้เป๊ะๆเลยครับว่า โง่น่ารัก แต่โง่น่าเกลียดเป็นยาพิษ แล้วพอเรามองมาถึงยุคปัจจุบัน ยุคของ เอ ไอ เรื่องนี้ยิ่งสำคัญขึ้นไปอีกนะครับ ลองคิดดูสิครับ ในโลกที่ เอ ไอ มันให้คำตอบที่ถูกต้องและเร็วกว่ามนุษย์ได้เสมอ การเป็นคนที่รู้ทุกอย่าง มันอาจจะไม่มีค่าอีกต่อไปแล้วก็ได้นะครับ แต่สิ่งที่ เอ ไอ ยังทำไม่ได้ คือปัญญาในการตั้งคำถามที่ใช่ และทักษะในการรับฟัง เพื่อเอาข้อมูลหลากหลายมารวมกันเป็นภาพใหญ่ สิ่งนี้แหละครับที่จะกลายเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดของมนุษย์เรา สรุปแล้วนะครับ แก่นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ก็คือ ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากการที่เราต้องตะโกนบอกใครๆว่าเราเก่ง แต่มันมาจากการที่เรายอมโน้มตัวลง แล้วเปิดทางให้คนอื่นได้เติบโต จนพวกเขาเป็นคนยกเราให้สูงขึ้นไปเองครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามชวนคิดเอาไว้ครับว่า ในโลกอนาคตที่ เอ ไอ มันรู้ทุกคำตอบ การที่เรากล้าพูดออกมาว่า ผมไม่รู้ หรือฉันไม่รู้ มันอาจจะกลายเป็นความได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นสิ่งที่ทำให้เรายังคงเป็นมนุษย์อยู่ ก็เป็นได้นะครับ